ปั๊มน้ำมอเตอร์ universal กับแผงโซลาร์เซลล์สามร้อยสามสิบ วัตต์หนึ่งแผง ใช้งานแผงเดียว ก็ทำงานได้เหมือนกัน แล้วก็ไหลต่อเนื่อง ของเราก็จะมีปั๊มชักขนาดหนึ่งนิ้ว แล้วก็เจ้าตัวมอเตอร์มหัศจรรย์นี่ใช้งานได้ดีและทนมากครับ ใช้งานมาสามปีแล้ว แล้วก็จะมีเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์ วันนี้เราต้องการน้ำไหลที่สม่ำเสมอ และผมจะใช้แผงโซลาร์เซลล์แค่แผงเดียวครับ มาดูขนาดของแผงที่เราใช้นะครับ จะเป็นขนาดสามร้อยสามสิบ วัตต์ จะเป็นมือหนึ่งหรือว่ามือสองก็ได้ครับ ต่อเข้าเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็ออกมานี่ครับผม ออกมาตามสายไฟ สายไฟก็จะวิ่งวนมา แล้วก็มาเข้ากับมอเตอร์มหัศจรรย์นะครับ ทีนี้ผมก็จะเปิดสวิตช์หรือว่าเบรกเกอร์ให้เครื่องทำงานนะครับผม นี่ เครื่องทำงานเนี่ยครับ แผงเดียวนะครับเนี่ย ก็ไหลเต็มเหมือนประปาบ้านเรานะครับผม